เต้ง สุดหล่อมาแล้วครับ ตีตูดตีตูดตีตูด
ครับ
สวัสดีครับผม <laughs> คุณเพิ่งมาแล้วคุณตำรวจ
ระวังของระวังของผมปาของไอ้เชี่ยลิ้นกูเป็นไรเนี่ย
ดูพี่หน่อยน้อง
เอาเลย ไปครับ อุ้ยเชี่ย อะไรอ่ะ
หุ้ยอย่างโกง ฟาดทีหนึ่งแม่งโฮมรันไปนู่นเลย
โอ้
เนี่ยอยู่หน้าเนี่ย ทำไมเป็นมึงอ่ะ นี่ไง ค่อยๆขนไปดีไหมวะ เอางี้
ต้อง
เดี๋ยวอันนี้เต็งมานี่
ถ้า play safe อะเอาต้องเอาอันเนี้ยไปก่อน นะ
ได้แต่เต็งมาดูนี่มาดูนี่ อันนี้นะ ตามใครตามเขาใช่ไหม นี่นะเอาตามเต็งหลา ก็ไปด้วยกันทั้งคู่แหละ
กูหลบก่อนละกันไอ้สัตว์ อุ้ย
ไปเต็ง play safe ไหมได้อยู่นะเขากลัวเหมือนกันตอนยกคนเดียวแล้วแบบเจอกระโหลกอะแค่นั้นแหละช็อตนั้นอะ
ใช่ไหม
เราเอารูปปั้นยัดใส่ เขาว่าเราจะใส่ได้แต่ว่า
ไม่ได้
จริงเหรอฐานมันวางได้อยู่นะแต่ว่าจังหวะที่มันจะไปอะ
มันจะใส่ แล้วฐานอะมันต้องเอนไปทางไหนทางหนึ่งทางใดทางหนึ่งไม่ทางเราทางคนเข็นก็ทางข้างหน้าซึ่งไม่ว่าจะเป็นทางไหนอะมันก็ไม่ได้เพราะว่าถ้าเป็นทางคนเข็นใช่ไหมมึงก็จะจับเข็นแบบนี้ไม่ได้เพราะว่ามันจะพลาดมาก็
<laughs> โอเคเต็งเขาคิดตื้นไปเขาคิดตื้นไป sorry sorry แต่เขาเอาออกให้ก่อน เราจะได้ไม่ทำแตก <laughs> มันมีระบบ <laughs>
ระบบโรลลิ่ง
นี่มันคนฉลาดด้วยวะกูไม่ฉลาดด้วยวะ มีไม่มี โอเคเท่าไหร่วะ 22,000ยากอยู่ตรงที่ว่าห้องมันแคบ มันยากตรงที่ห้องแคบ
ใช่
มาไม่ลองไม่รู้เนาะ
จับมึงจะจับหัวหรือกูจะจับท้าย
เอางี้เขาจับนี่ก่อน โห
จับ เอิญก่อนสินะ ลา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  กูไม่อยากจับแล้วอ่ะ มึงเดินไปคนเดียวเลยได้ไหม
โอ้โห แล้วแม่งโคตรสูง แล้วไอ้บันไดชั้นสองเอากดหัวมันลงได้ปะเออแล้วไปทางไหนไปทางซ้ายเหรอ
ได้ กูกดหัวลง ไปทางซ้าย
แล้วมึงปิดประตูขวาไหม
อ้าว
ประตูขวามัน
งั้นกู
เป็นทางโล่งนะ
ปล่อยก่อน
มันเป็นทางโล่งง่ายกว่าปะ
โอ้ยสัตว์ปล่อยก่อนเคว
เอากูปล่อย กูปล่อยกูปล่อย กูปล่อยกูผิดอะไรอะกูมึงบอกกูปล่อย เนี่ยคือเราผ่านตรงนี้ได้ก็โล่งเลย
อ่ะกูจับหัวมึงจับเท้า
อ่ะเขาจับตูดเขาจับตูด
จับหัว
โอ้
เออ
เต็งไปตีตรงนั้นดิตีตรงนั้นก่อน
หมุน
เออ สวยสวย
เออ
ไป เชียร์จังหวะนี้ผีกัดหลังกูกูไม่รู้เรื่องอ่ะ กูเริ่มอยากได้คนที่สาม
ไป ยังไม่มี
ดูได้ไงอะ
กูดูอยู่
โอเคเต็ง feather แม่งเหลือขีดเดียวอะ ถ้ามันตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดมาคงต้องเติม
เดี๋ยวงั้นกูเติมก่อน
งั้นวางก่อนสิวางละ
กูว่ากูปล่อยนะ
โอ้โหหัวกูจุ่มไปละ เออ feather มันมีเอ้ย energy มีประโยชน์ดีเว้ยเอาสักขีดหนึ่งพอละ โอเค กูของกูไปก่อนเลย energy ไปก่อนเลย เต็งเขาติดอะไร ไอ้เต็งกบ
โอ้ยลุก
อุ้ย <laughs> มึง ข่าวสารแย่มาก เต็งเขาจะตายอ่ะ
เดี๋ยวมันมา กลับมา กลับไปหามึง
โอเค โอ้ย เต็งมันมาเกิดมาแล้ว3ตัว ไอ้สัตว์ชีวิตกูบัดซบจัด เต็งเขาทิ้งเลย แต่เอาศพเขาไปด้วยได้ปะ อย่างน้อยเขาจะได้เบ็ดให้เต็งตอนไม่ได้ดิ งั้นเต็งต้องเป็นคนวิ่งเลย แต่เต็งไม่ต้องเก็บของเขาของมันจะกลับมา มี2แบบ เต็งชุบเขาแล้วก็เพิ่มโอกาส กับ2คือไม่ชุบ โห
ตายตรงไหน
เชีย ตายหลังประตูซ้ายประตูซ้ายเออช็อตประตูซ้าย ยากอยู่อะถ้าต้องถือหัวเขาอะ เป็ดอยู่ขวาเต็ง เป็ดก็ให้มันทับไปพร้อมกับรถนั่นแหละ
ถือหัว
เต็งไปทางไหนอะ มันต้องไปทางนั้นนะถูกแล้วใช่ปะจำไม่ได้หรอ เชี่ยวิชากิ้งออกจากเก้าอี้ เอ้ยโต๊ะ กบอยู่ซ้ายกบอยู่ซ้าย ผีไม่รู้ผีอาจอยู่ขวาแล้วตอนเดินทาง กบจากซ้ายไปประตูซ้ายบน กะโหลกลองไปแวดๆดูก็ได้ทางตรงมีไหมไม่มีเขามองไม่เห็นอ่ะ โอเค ถ้าเป็ดตามมาเต็ง ถ้าสมมุตินะเป็ดตามมาให้เป็ดขึ้นรถด้วยแต่ถ้าไม่ตามก็ปล่อยไป ไม่ตามเนาะโอเค ไป วิ่งเลยวิ่งเลยเฮ้ยวิ่งเลย
มันไม่มี energy
เอาเชี่ยลืมโธ่เฮ้ยได้ดึงกลับมาก่อน กดเลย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  เอา
กด
เอามึงมันอยู่นี่เหรอ กูนึกว่ามึงไม่
กูเห็น กูวิ่งมาตามมึงอ่ะกู เห็นเป็ดจ้องหน้ามึงแล้วก็โหลกก็เลยวิ่งออก
จอดอะหน้ามันจอด เตะไปเตะไป กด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 ให้หน่อยกดให้หน่อย ขณะนี้นักบินหมอดกำลังวิ่งเข้าไปนะครับนี่เคลียร์ช่วยเคลียร์เคลียร์ช่วยเคลียร์
ลิง ลิง ลิง
ช่วยเคลียร์ให้ช่วยเคลียร์
เดี๋ยว เขี่ยกูออกหรือเขี่ยกูเข้า
เขาพยายามอยู่เขาพยายามอยู่เลยเขาเคลียร์อยู่
เออ เออ โอ๊ย จะให้กูทำอะไรเนี่ย
ไปกดไปกดไปกด
ปัญหานะปัญหา
โหเต็งดูของที่เรา
โอ้ของเยอะชิบหายใช้กี่ชิ้นเนี่ย